ฮัลโหล สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้มดเอ็กซ์ วันนี้เราจะพามาชมมะขามหวานล็อตแรกจากทางไร่ มีนามว่ามะขามหวานพันธุ์สีชมพู ตอนนี้เรากำลังคัดแยกระหว่างฝักและก็ข้อของมะขาม นี่ก็คือมะขามหวานที่อยู่ในเข่ง ยังไม่ได้เทหมด แล้วก็จะคัดข้อคัดฝัก ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เบอร์ที่ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ
นี่เลยมะขามหวาน
อร่อยมาก อร่อยมากทำตาหวาน
<laughs> หวาน
ห้ามทำตาหวานอย่าทำตาเปรี้ยวนะต้องทำตาหวาน
หวานหวานนี้มะขามหวานหวานจริงๆนี่มะขามหวานในรอบของปีของเดือนธันวา
กินของความแม่หวานหวานหวานป้าเผ็ดหวานหวานหวานน่าอร่อยมากสนใจติดต่อได้นะคะ
ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้อยากจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปมะขามหวานเพชรบูรณ์
ใช่
และตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าได้นำมาซื้อมะขามไปขายต่อในอีกราคาหนึ่ง นี่ก็เป็นมะขามที่เราคัดแยกข้อและฝักเป็นที่เรียบร้อย และกระบวนการต่อไปก็จะเป็นการขายให้แก่พ่อค้าแม่ค้าเพื่อนำไปขายต่อในราคาอีกราคาหนึ่งอีกทีมะขามหวานก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สร้างงานสร้างรายได้ได้ดีในระดับหนึ่งสำหรับการเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว เพื่อใช้ดำรงชีพต่อไป ก็เป็นวิถีชีวิตในการดำเนินของชาวบ้านและชุมชนในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็จะมีค้ามะขามหวานมะขามแช่อิ่มกันเป็นตามฤดูกาล ถ้าหากมีข้อบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง เพื่อได้นำไปพัฒนาในการจัดทำคลิปต่อๆไป เพื่อนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมในหลายๆอย่างในหลายคลิป เพื่อเป็นการพัฒนาในการสร้างสรรค์ของทางช่องอีกต่อไปจ้า
เมื่อกี้นี่หัวหน้าเอิญยังตกใจเลยยังหวาบ่มียังจะจ้างเงี้ย
หน้าพี่เหมือนกัน
ไม่ไงหนูก็ว่าอยู่นี่หนูก็ไม่
เพราะว่าแฟนแกคุยกับผมตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วแกที่เราไปคุยกันแต่แกก็ยังไม่เข้าเลย
เดี๋ยวบ่ได้เลยถ้ามันกินน้ำตาลขึ้นมามันเป็นน้ำตาลได้อะ
เออ
3 3
ก็นั่นแหละอันนี้ก็สิ้นปีแล้ว
ผมบอกว่าผมรออีนังว่าโอ้ย
<laughs>